เอามาเดี๋ยว อ๋อ นี่เนี่ยจุดถูก บอกกันก็ได้ครับ
ไม่ใช่บอ
ทีก็ได้ครับ
บอกกับเปลือก
กัดกัดแบบนั้นเลย <laughs> พอออกไปตึงปากทางแล้วครับวันนี้
ไม่เลยเอาเลยโขงนี่ไปเลย
ไม่คือปกติบ่อย <laughs> แบบนี้
ซึ่งมันเปลือกอาการมันเนี่ย
ไม่ครับบางที สักเดียวกันไม่ซื้อไม่ซื้อ
ใส่บอกสิ
จุดจุดเลยครับไม่ซื้อจุดจุดได้เลยครับ
ซื้อไปกินว่าเลย
ไม่ซื้อไม่ซื้อเอาแต่ ปกติบ่อยมากครับ
ครับ
บางคนกลับไปถึงบ้านแล้วอะ
อืม
มันมันแปลก
ของพวกนี้มัน มันมีจริงนะบางทีจิตก็สื่อกันได้อะไรอย่างนี้
ครับ
ครับ จุดในนั้นนะพี่เราเข้าไปจุด
นั่นแหละบางคนกลับไปถึงบ้านแล้วต้องมาอีกอะ
ไม่มีไฟของเราก็มี
แต่นี่ก็เป็นอาการเดียวใช่